สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 720 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้าไม่ได้ปกป้องฉินหนานอย่างแน่นอนข้าและฉินหนานเป็นศัตรูต่อกันข้าจะสังหารเขาด้วยทุกวิถีทางแต่ก่อนหน้านั้นข้าต้องการเปลวเพลิงล้ำค่าในร่างกายของเขาก่อน อีกอย่างไม่ใช่ว่าฉินหนานได้รับสมบัติล้ำค่ามาเป็นจำนวนมากหรอกหรอไม่ใช่ว่าพวกเราควรยึดครองเอาสมบัติของเขาก่อนหรือยังไงฉินหนานแม้ว่าพวกเราจะเป็นศัตรูกันแต่ข้าขอบอกว่าข้าประทับใจในตัวเจ้าไม่น้อยเลยหากว่าปล่อยเจ้าไปย่อมกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจแน่ที่แรกข้าวางแผนจะสังหารเจ้าแต่หากเจ้ายอมส่งมอบเปลวเพลิงในร่างกายของเจ้าและบอกทุกเรื่องเกี่ยวกับเพลิงนั้นข้าอาจจะพิจารณาให้ศพของเจ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็ได้นะ เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รู้ความลับของข้าหรอกนะ หน่อยนี่เจ้าจะไม่ยอมอ่อนข้อเลยหรือยังไงอีกเดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าทรมานจนวิงวอนให้ข้าสังหารเจ้าให้จงได้คอยดูเถอะถ้าหากเพลิงร้อนกลืนวิญญาณของข้าได้กัดกินวิญญาณของเจ้าแล้วล่ะก็เจ้าจะยังพูดแบบนี้อยู่อีกไหม ในเมื่อพวกเจ้าบีบให้ข้ามาถึงทางตันเช่นนี้ก็อย่าโทษข้าที่จะลากพวกเจ้าลงหลุมไปด้วยนะ ผนึกเทพเจ้าสงคราม ช่างเป็นเรื่องที่น่าขยักขยงอะไรเช่นนี้พวกผู้ปกครองไร้เทียมทานกำลังรังแกอมตะสวรรค์อยู่ ฮะ สหายรักตัวน้อยฉินหนานเจ้าสบายดีใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเจ้าคือท่านจักรพรรดิหลูเตาเหรอ คารวะผู้อาวุโสจักรพรรดิหลูเตา ไม่จำเป็นต้องทำแค่นั้นแค่รีบไปเสียตอนนี้ตอนที่ข้ายังอารมณ์ดีอยู่พวกเจ้ารีบไปซะ คือว่า อะไร มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสจักรพรรดิหลูเตาเด็กคนนี้สังหารคนของพวกเราไปเป็นจำนวนมากรวมถึงผู้อาวุโสหลักของเกาะโบราณจักรพรรดิหากเขาไม่มีความเกี่ยวข้องกับท่านช่างไร้ยางอายพวกเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้กล้าปฏิบัติกับสามีของข้าแบบนี้กันฮะ สามีเหรอ เฮ้เราไปมีความสัมพันธ์แบบนั้นกับนางตั้งแต่เมื่อไหร่กันจักรพรรดิเก้าสวรรค์ผู้ที่อาจจะมีวรยุทธ์ถึงขอบเขตจักรพรรดิเก้าสวรรค์ขั้นสูงสุดเป็นคู่ครองของฉินหนานอย่างนั้นเหรอ ต้องขออภัยที่พวกเรารบกวนพวกท่านลาก่อนเฮ้เฮ้เฮ้นี่พวกเจ้าไปเชื่อคำโกหกแบบนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอนี่ทำไมถึงได้พูดน่ารังเกียจเช่นนั้นล่ะอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของพวกเราก็สามารถแก้ปัญหาของเจ้ากับเจ้าพวกนั้นได้ไม่ใช่หรือไงไอ้หมอนี่จะโชคดีทุกๆเรื่องรวมไปถึงเรื่องผู้หญิงด้วยอย่างนั้นเหรอ หากว่าองค์หญิงเมียวเมียวรู้เรื่องนี้เข้านางคงจะกังวลใจไม่น้อยแน่อะไรกันนี่ข้าไม่น่าหลงไหลมากพอหรือยังไง ก็ได้ข้าเลิกแย่เจ้าแล้ว แล้วการเก็บรวบรวมทรัพยากรโชคอมตะของเจ้าสำเร็จหรือยัง ข้าได้รวบรวมทรัพยากรโชคอมตะได้ครบแล้ว แต่ยังขาดศพของจักรพรรดิเก้าสวรรค์อีก5ร่าง เช่นนั้นเจ้าก็เลยเสี่ยงชีวิตเข้ามาในนี้ เพราะเจ้ากำลังรอให้จักรพรรดิเก้าสวรรค์สิ้นชีพแล้วไปขโมยศพของพวกเขาสินะ ใช่แล้วละ แบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ที่แห่งนี้มันอันตรายมาก และเจ้าก็ก่อศัตรูไว้มาก หากไม่ระมัดระวังตัวเจ้าอาจจะตายก็ได้ เช่นนั้นจะต้องให้ข้าเป็นคนปกป้องเจ้าเอง เอ๊ะ จะไม่เป็นการรบกวนเจ้าเกินไปหน่อยหรอ ชินหนาน เจ้ารออะไรอยู่อีก รีบขัดเกลาเสาสีม่วงนั่นสิ ได้สิ นี่เจ้าอย่าชักนำสามีของข้าไปในทางที่ผิดแบบนั้นสิ ของในพื้นที่ชั้นในของดินแดนต้องห้ามเหลียวเหออาจจะดูว่าได้มาอย่างง่ายดาย แต่บางส่วนก็เกี่ยวพันกับเรื่องซับซ้อน เจ้าต้องจ่ายราคาชดใช้ราคาแพงตอนที่เจ้าขัดเกลาของเหล่านี้ ดังนั้นเจ้าไม่ควรขัดเกลาของพวกนี้เว้นแต่จำเป็นที่ต้องทำจริงๆ ต้องขออภัยด้วยที่ข้ารู้เท่าไม่ถึงการนะ ถ้าหากว่าไม่ให้ข้าขัดเกลาเสานี้ ถ้าอย่างนั้นเราไปยังประตูสวรรค์กันเถิด ได้สิ จะว่าไปแล้วระหว่างที่เจ้าเดินทางเข้ามา เจ้าเจอกับคนของนิกายโบราณฟูเทียนหรือเปล่า พวกเราเจอและคิดว่าหนึ่งในพี่น้องของข้าถูกพวกเขาสิงสู่อยู่ สิงสู่อย่างนั้นเหรอ ข้ามาที่นี่ก่อนเวลาและเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง ข้าเชื่อว่านิกายโบราณฟูเทียนกำลังวางแผนชั่วครั้งใหญ่อยู่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเอง เอ๊ะ ก็วิธีนี้มันจะพาไปเร็วกว่านี่ เป็นไงล่ะ ถึงแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องไร้สาระอยู่นะ ข้าสงสัยนักว่าของที่อยู่ในประตูนั่นจะเป็นของระดับใดกันนะ